คืน เล่าอย่างงี้ดีกว่า คืน คืนก่อนวันตัดสินก็แอบแบบ <tsk> กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าแบบมันจะมีอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือพี่ทนายก็ปลอบว่า เออ มันไม่ ไม่น่าจะแบบพลิกหรอก เพราะว่าด้วยหลักฐานด้วยอะไรที่มันค่อนข้างชัดอยู่แล้ว ก็ แต่ก็พอ พอ พอศาลตัดสินแล้วแบบแทบจะร้องไห้อยู่ตรงนั้น แล้วแบบกอดกันกับครอบครัวแบบ เออ ดีใจมาก ดีใจจริง ๆ เพราะว่าเชื่อไหมว่า สอง ปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งไปซื้อกาแฟเขายังมีคนถามเลยว่า พี่ใช่คนในข่าวไหม แบบ
อืม
เพราะว่า เออ
มัน
ใช่ครับ <chuckles>
เหตุการณ์นี้มันกระทบกับผลงาน หรือกะ หน้าที่การงานเราขนาด
มีคนไม่กล้าจ้างเยอะนะ ต้อง ต้อง ต้องยอมรับจริง ๆ ถ้าไม่ใช่คนที่มาจากทางแกนทางที่วัดก็แบบ เออก็
มันก็ทำให้เราเสียรายได้ไป
เขาก็ยังสงสัย ใช่ อย่างถ้า ถ้าเสียชัด ๆ เลยคือช่วงที่ใส่ อี เอ็ม มันออกนอกประเทศไม่ได้ เพราะว่า อีเอ็ม
อืม
มันขึ้นเครื่องไม่ได้ อันเนี้ยชัด เยอะ
ใส่ อี เอ็ม นานเท่าไรคะตอนนั้น
เก้า เดือนครับ ประมาณ
มัน อิสรภาพเรามันหายไปเยอะไหมครับ?
ใช่ แล้วก็อย่าง อย่างตอนที่แบบชนะ ตอน ตอนชนะชั้นต้นอะ แล้วก็แบบพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ เราออกไม่ได้ พอเข้า ตม.อะ โดนล็อก กึก แต่ว่าโชคดีเราถือคำพิพากษาไป แล้วก็คือยื่นให้ ให้ ตม.เขาดูแล้ว ก็นานเกือบตกเครื่องอยู่เหมือนกันอืม
ตอนนั้น ตอนที่เราไปเราใส่ อี เอ็ม อยู่ไหมคะ หรือว่าไม่
ถอดแล้วครับ นั้นชนะ ชนะชั้นต้นแล้ว ก็เขาก็แกะแกะให้วันนั้นเลย
แต่มันก็ยังมี
แต่มันยังมีชื่ออยู่
ใช่ เขายังไม่ได้ปลด
อะฮะ
แบบรีบ รีบมาก ดีใจ <chuckles>
อะฮะ แต่ แต่พอศาลตัดสินแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างครับ ณ ตอนนี้ เวลานี้
โล่ง แล้วรู้สึกว่ายิ้มมัน มันยิ้มได้สุดขึ้น เวลามองหน้าใครมันก็ เรากล้าจะมองหน้าคนอื่นมากขึ้นมากกว่าเวลาไปทำงานนู่นนี่มันไม่ต้องแอบ
อือฮึ
ๆ เหมือนเมื่อก่อน
ครับผม
แล้ว ณ ตอนนี้คดีมันเสร็จ เสร็จสิ้นหรือยังคะ หรือว่ายังต้องสู้กันต่อ
หรือรออะไร
สำหรับคดีที่ ที่ปทุมอะครับ มันก็ยกฟ้อง แล้วก็น่าจะต้องรอว่าฝั่งนู้นเขาจะยื่นฎีกาไหม เพราะว่า
อืม
ถ้าไม่ยื่นฎีกามันก็คงจบ จบเลย อะไรแค่นี้ครับ ถ้าฎีกาก็คงต้อง ต้องสู้กันต่ออีกศาลหนึ่ง น่าจะประมาณปี
เรา เรามี แพลน ที่จะฟ้องกลับ หรืออะไรยังไง
อันนี้ต้องถามพี่ทนายเลย เพราะมันเยอะมากเลยนะรายละเอียดช่วง มัน มันมี มันมีเรื่องละเมิดที่ระหว่างที่เราอยู่ในเรือนจำก็มี อะไรเงี้ย ซึ่งเขาเก็บหลักฐานไว้เยอะ
อือฮึ
อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเดี๋ยวดูกันอีกที
อือฮึ
รอให้มันสิ้นสุดจริง ๆ เลยดีกว่า น่าอีกนานครับ อีกเป็นปี
แล้ว
ๆ
แล้วฝั่งนู้นมี มีได้มาพูดคุยฟีดแบ็กอะไรหาเราไหม?เกี่ยว
feedback อะไรกันไหมคะ เพราะหลังจากที่ข่าวออกมาว่าเราแบบ เออ ศาลยกฟ้อง อะไรอย่างเงี้ย
มีประเภทแบบส่งคนมาหลอกถาม แต่ผมก็ฟีลแบบ โอ๊ย ไม่ ไม่อยากคุยเรื่องเนี้ย ถ้าอยากคุยก็คุยกับพี่ทนายดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าเราพูดอะไรไปเดี๋ยวมันก็กลายเป็นแบบเอาเป็นประเด็นไปโจมตีกัน
ครับ
ไม่จบ
ตามกลุ่มตามเพจ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า อืม อยู่เฉย ๆ ดีกว่า อยากพูดอะไรก็พูดไป อืม
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย และให้ทนายจัดการเลย
คือ คือถ้าสู้กันแบบ ตามหลักฐานมันขาวสะอาด ผมว่าผมก็โอเคแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็คือเรามั่นใจว่ามันไม่จริงแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่ ถ้ามันไม่ได้มีแบบเส้นสาย หรือว่าอะไรที่มันแปลก ๆ หรือว่า <chuckles> อะไรที่มันไม่ <chuckles> ไม่ได้ขาวสะอาดผมว่าผมผมก็โอเคนะอืม
เราก็พร้อมลุย ตอนนี้เราก็มาทำงานได้ปกติแล้ว
ใช่ ปกติครับถ้าเป็นทางแกรนด์ผมรับอยู่แล้วแต่ถ้าแบบเวเวเทนู้นผมก็ขออนุญาตไม่รับมานานแล้วแหละอืมๆ
แบบว่า ถ้า ถ้าแกรนด์ติดต่อ เวทีแกรนด์ติดต่อมา เราพร้อมรับแต่อีกตรงข้าม
อืมรับเสมออยู่แล้วใช่ซึ่งเราก็ทำอยู่เรื่อยๆ <chuckles> พี่พี่วันก็เป็นลูกค้าที่น่ารัก
อะฮะ
<chuckles>
<chuckles>
อุดหนุนอยู่เรื่อยๆครับ
อะฮะ
อยากบอกอะไรกับฝั่งนู้นไหมคะ?
ไม่ <chuckles> ไม่เลยดีกว่าผมว่าผมมันไม่น่าจะมีค่าพอให้พูดถึงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยจริง
แล้วเด็ก ๆ เด็ก ๆ นางงามที่มันมีประเด็นกับเราอะเขามี
ๆครับ
inbox หรืออะไรมา
ไม่มีครับ
ก็คือเงียบหมดเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นการติดต่อทางเรื่องคดีผมจะไม่คุยเอง
อืม